ทั้งสามกระทงนี้ คุณดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
ถ้าผมทำผิดถ้าผมปลอมแปลงเอกสารเนี่ยนะครับผมยินดีออกสสเลย
รับสารภาพแล้วก็ลาออกจากสสดีกว่าไหมครับ
อันนี้เขาเรียกใบดำใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็นี้เนี่ยก็มีตั้งแต่ของเก่าย้อนไปนู่นเลยครับเนี่ย
คนที่ชื่อว่านวรินทร์ทองสุวรรณคือคนคนเดียวกันกับคนนี้ไหมครับ ชายไทยที่มีอายุย่างเข้า สิบแปด ปีในปีใด ให้ไปที่เขตหรืออำเภอนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน ซึ่งการขึ้นทะเบียนทหารกองเกินนี้เนี่ย
ในข้อแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเขาจะระบุพศเอาไว้นะครับว่าให้เราไปรับหมายภายในพศไหนนะครับซึ่งง่ายๆก็คือเอาอายุเราเนี่ยอายุพศเกิดนะครับบวกด้วยยี่สิบ
คนที่เกิดในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ต้องไปขอรับหมายเรียกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่าจะต้องไปตรวจเลือกหรือแสดงตนเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกในปีถัดไปคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วันวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันสิบสามคุณไปดูได้ว่าผมไปอยู่ที่ไหน
ถ้าไม่สามารถไปรับด้วยตนเองได้
เขาไม่ได้ไปรับหมายเรียกเพราะเขาอยู่อังกฤษ
ต้องให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและพอจะเชื่อถือได้ไปรับหมายเรียกแทนภายในกำหนดนี้
เขาไปเรียนอยู่ที่ลอนดอน
เพราะถ้าหากว่าไม่ไปรับหมายเรียก
ในกฎหมายไม่มีคำว่าหนีทหารนะมีแต่มีแต่คำว่าขัดขืนหรือหลีกเลี่ยง
จะถือว่าหลีกเลี่ยงขัดขืน
เท่ากับว่าสสแบงค์นี่ปฏิบัติตามกฎหมายครบถ้วนนะไม่มีความผิดอะไรเลยนะโดนปรับไปสามร้อย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกินสามร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ความเคารพนะฮะเพราะท่านเรียนสูงจบถึงด็อกเตอร์แล้ว
ถ้าหากว่าเรามีช่องทางอื่นๆเราอาจจะไปเรียนเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
แต่ยศคือเป็นพลทหารว่ะ
คือไปฝึกไปฝึกท่ามือเปล่า
ผมพ้นราชการทหารแล้ว
เราก็ได้รับประโยชน์จากการเริ่มต้นทำความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของทหารก่อนได้
The S M A R T ก็คือมีเรื่องของความแข็งแกร่งทั้งกายใจภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดเฉียบขาดฉลาดต่างๆ
ถ้าหากว่าครบกำหนดที่เราจะต้องไปแสดงตนเรายังเรียนหนังสืออยู่เราก็ไปขอผ่อนผันได้
เขาได้ใบดำก็
อ่า
พอจับใบดำจะได้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ฉบับนี้ครับน่าจะไปขอผ่อนผันหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ
ที่ผมเอามาแสดงเป็นเอกสารที่ได้รับจากการราชการแน่นอนครับ
ในช่วงเวลาก่อนตอนที่เราทำหมายเรียกเนี่ยครับทางอำเภอเนี่ยเขาจะทำรายชื่อ รายชื่อคนที่บัญชีคนที่อยู่ในกำหนดเรียกธรรมดาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบบนี้ และเขาก็จะเตรียม ใบสอดอสี่สิบสาม อย่างนี้ ที่ มีชื่อ ของผู้ที่ จะต้องเข้ารับการตรวจเลือก ตามบัญชีนี้ นี่คือสิ่งที่ทางราชการจะต้องเตรียมเอาไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ปลอมหรอกครับเพราะว่ามันมันเป็นหลักฐานเอกสารที่ใช้ยืนยันว่าผมผ่านกระบวนการในอดีตมาแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรอยู่แล้ว
ถ้าหากว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เราจะต้องไปแสดงตนตามหมายเรียก หรือครบกำหนดในการผ่อนผันแล้ว เราไม่ไป
ผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยตามกฎหมาย
รายชื่อที่กำหนดเอาไว้ จะ ไปเขียนอยู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า ไม่เข้ารับการตรวจเลือก
คุณเอาหลักฐานมาสิ
คำว่าไม่เข้ารับการตรวจเลือกเนี่ยแหละครับหมายความว่าหลีกเลี่ยงขัดขืน
ในกฎหมายไม่มีคำว่าหนีทหารนะมีแต่มีแต่คำว่าขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงนั่นเอง
คำว่าหลีกเลี่ยงขัดขืนจะมีอยู่สองส่วนคือหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่ไปรับหมายเรียก ซึ่งคุณแสดงเจตนาที่จะไม่ไปแสดงตนอยู่แล้ว
หนีทหารต้องเป็นกรณีไปรับหมายมาแล้วถึงกำหนดไปเกณฑ์ทหารเสือกหนีอย่างนี้เรียกว่า หนีทหารกรณีไม่ใช่นะ
ราชการก็เปิดช่องไว้ ว่าสามารถไปรับหมายเรียกหน้างานได้เพื่อไปแสดงตน
พูดชัดๆเลยว่าสุพนัสมีนชัยนันท์ไม่เกณฑ์ทหารแน่นอนไม่เข้ารับการเกณฑ์ทหารจนอายุถึงทุกวันนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อของคุณจิรัฏฐ์จะปรากฏอยู่ในบัญชีคนที่พ้นจากฐานะยกเว้นผ่อนผันแบบนี้เช่นเดียวกัน
ถ้ายังไม่เอาใบที่ผมถืออยู่ไปเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันมันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมครับ
จริงมามาให้เขาดูมาดู
อันอันนี้ขออนุญาตเป็นเป็นทางให้ทนายจัดการดีกว่า
ถ้าหากว่าคุณจิรัฏฐ์ได้จับสลาก อย่างที่พูดจริง
วันที่มันวันที่เขาแจ้งให้ไปรายงานตัวผมติดสอบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าอีกวันหนึ่งก็เลยต้องเลยต้องรีบไป
ดูไทม์ไลน์ดีๆนะครับว่าศาลพิพากษาเมื่อไหร่
จิรัฏฐ์ ทองสุวรรณมีกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับถ้าข้อมูลตามที่คุณจิรัฏฐ์ได้พูดเอาไว้ว่าไปไม่ทันหนึ่งวันและไปศาลอีกหนึ่งวันจะต้องเป็นวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับแต่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ผู้ที่เกี่ยวข้องจะมีบัญชีรายชื่อทหารกองเกินที่หลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาตามหมายเรียกอย่างนี้ เพื่อที่จะยื่นเป็นหนังสือ ต่อผู้กำกับสถานีตำรวจที่เกี่ยวข้อง ว่า ขอให้ดำเนินคดีแก่ทหารกองเกิน
คุณพ่อคุณแม่เราไปจัดการอะไรไว้แล้วเราไม่รู้ถึงเวลาจริงๆเขาพาเราไปหยิบไอ้ใบนี้มา
ผมไปคนเดียวครับ
ถ้าจับใบดำได้ ไปรับสารภาพ ว่ากระทำความผิดจนศาลพิพากษาได้อย่างไรล่ะครับ
แต่ว่าผมยืนยันว่าเอกสารนี้ไม่มีทางปลอมแน่
เรื่องไปถึงศาลหรือยังไงต่อ
ๆแล้วเขาก็ให้ไปจ่ายค่าปรับ
แล้วเงินนั้น คุณพ่อให้มาหรือเปล่า
ชำระค่าปรับจริงจะมีตัวนี้ครับ คือเอกสารในการชำระค่าปรับครับ
ถ้าไม่มีใบเสร็จ จ่ายให้กับใคร
ไอ้วิธีการขายสอดอสี่สิบสามข้างนอกเนี่ยธุรกิจพาณิชย์แบบใหม่เนี่ยก็ได้จบ
คุณรับสารภาพ ตาม คำพิพากษา ว่า ไม่ไปแสดงตน ตามหมายเรียกจริง เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้อยู่แล้วว่า
ยังไงมันก็หมดอายุความไปแล้วใช่ครับ
ในขณะที่ปัจจุบันคุณเป็นสสอยู่ คุณต้องรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิด
เอาใบสอดสี่สามมาโชว์ผมก็เอามาโชว์
คุณไม่คิดจะแก้ไขคุณไม่คิดจะปฏิรูปกองทัพ แต่กลับบอกว่าตอนนั้นเป็นเด็กไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นสสแล้วคุณควรจะต้องรู้ และ คุณวิโรจน์
แล้วพอเอาเอกสารมาดูลายเซ็นจริงกระดาษที่ได้มาก็จริงเปรียบเทียบกับเพื่อนก็เหมือนจริง ถามจริงครับสุจริตชนจะไปรู้ได้ยังไงว่าของปลอมหรือของจริง
ผมได้เอกสารมานะครับ ฉบับนี้ ที่คุณเซ็นนะครับ สิ่งที่พูด เมื่อไหร่จะทำ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมในการทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมาครับ
คุณสุพนัท
มีมีใบมาโชว์ไหมอะพี่แบงค์
นะครับ ผมมีใบแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าวันนี้เขาถามผมว่าอยากเห็นสูจิบัตรผมผมต้องให้ไหมล่ะ
อ๋อ
เจ้าคุณและเจ้านายนะครับ ได้ยื่นเอกสารทางการแพทย์จาก โรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้า แพทย์วินิจฉัยว่าให้ผ่อนผัน เนื่องจากป่วยเป็นโรคกระดูกสันหลังเคลื่อน และเขาก็อยู่ในพื้นที่ ของวัดพระยาสุเรน ที่เดียวกัน กับคุณสุพนัท นี่แหละครับคนเท่ากัน ทำไม เขามีผลตรวจร่างกายเขามีผลเอ็กซเรย์มา แพทย์ยังบอกว่า ให้ผ่อนผันไปรักษา แล้วปีหน้ามาใหม่ โรคกระดูกสันหลังเคลื่อน แต่ทำไมเราอยากจะรู้ว่าคุณสุพนัทเป็นอะไรถึงไม่บอก
แบงค์หน้าแขนขาไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากันคุณตั้งได้ทุกเรื่องเหรอครับ
พิสูจน์ความจริงอะครับมันก็ต้องพิสูจน์ให้ครบทุกรอบด้านก่อนถูกไหมครับ
รู้อยู่แก่ใจว่าเราได้เอกสารนั้นมา โดยไม่ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมาย แปลว่าคุณต้องรู้อยู่แก่ใจว่าเอกสารนั้น ไม่ใช่เอกสารราชการ ที่คุณจะสมอ้างว่า ได้ผ่านกระบวนการตามกฎหมายแล้ว นี่แหละครับเรียกว่าใช้เอกสารราชการปลอม ต่อมาก็คือว่าแล้วคุณปลอมหรือเปล่า การที่คุณนำสิ่งนั้นมาใช้ได้ คุณจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ออกให้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ เขา ออกโดยที่คุณก็จ่ายเงิน เพราะคุณบอกเองนะครับว่า คุณไปเสียค่าปรับ โดยที่ไม่มีใบเสร็จจากศาล ไปจ่ายให้ใคร ทำไม คนที่อยากจะปฏิรูปกองทัพ ทำไมคนที่บอกว่าอยากจะ ยกเลิก เกณฑ์ทหารเพราะมีการทุจริตกัน ไม่เปิดเผย และไม่ออกมาพูดหรอครับว่าสิ่งที่คุณผ่านไปสิ่งที่คุณทำ เงินนั้น เป็นเงินที่ สนับสนุนให้มี ธุรกิจพาณิชย์แบบใหม่หรือเปล่า
ต้องโดนข้อหาหนีทหารโดนตำรวจมาจับถึงบ้านไปแล้ว
ยังมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เอามาเลยเพราะว่าได้รู้ว่าทักษะของเพจ ไอ โอ มีความสามารถขนาดไหนอ่าหรือที่ผ่านมาก็มีแค่ราคาคุย
แล้วถ้าหากว่าป่วยทิพย์ล่ะครับ จะเรียกว่าอะไร
ประชาชนประชาชนประชาชนชินบัตรประชาชนเอาคนจันอะไร